แต่บางทีอย่างที่ฟังบางทีแบบเขาบอกว่าเหมือนตอนแรกเนี่ยขับผ่านรอบนึงแล้ว
ใช่ครับก็ตรวจเหมือนกัน
แล้วกลับรอบสองคนก็
ก็ตรวจเหมือนกันผมก็จอดให้ตรวจเหมือนกัน
คือ นั่นแหละอาจจะการเข้าใจผิดอะไรคนก็มองความคิดของคน แล้วก็ผลออกมายังไงผมขอเรื่องเดียว อย่าโกรธกัน สุดท้ายชีวิตเราต้องดำเนินต่อไป เราจะมานั่งจำความทุกข์ความเครียดไม่เกิดประโยชน์แล้วครับชีวิตเราต้องเดินต่อไปเรื่องนี้มันแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิต แล้วก็มาคุยกัน จริงๆระยะเวลาช่วยได้หมดครับไอ้ตอนร้อนๆเนี่ยอะไรก็ไม่ยอมกันนะ
พอในด่านตรวจคนแรก มันก็โบกมือให้ไปเพราะว่าตรวจพรบตรวจเอกสารผมแล้วครบ วันนี้ผมก็เลยสิเลี้ยวเขาส่งกับเขาบ้านยาย ครับ ซึ่งมันอยู่หน้าด่านนี่แหละครับ ผมเลี้ยวเข้าไปแล้วก็เห็นพี่สมทรงผมเลยยกมือหวัดดี ผมทักทายเพราะว่ารู้จักกับเพิ่นว่า ผมเคยเล่นบอลเล่นหยังกับเพิ่นไหมครับ อ๋อเรื่องขอตรวจสอบ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจ สืบเนื่องจากวันที่ 21 นะครับ ที่ ตั้งด่านอยู่ที่บ้านคำเม็กตำบลไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับผมมาตามเรื่อง กล้องนะครับ ที่ขอ ท่านผู้การก็รับปากว่าจะเปิดกล้องตั้งแต่วันที่ 22 และผู้กำกับว่าจะเปิดให้ดูตอน 2 โมงเช้า แต่มาถึงวันนี้นะครับ วันที่ 17 พฤศจิกายนแล้ว ยังไม่มีความคืบหน้าเลย ผมก็เลย มาที่ปปช.นะครับ เพื่อขอความยุติธรรมนะครับ
เรามองว่าหน่วยงานที่ให้ความเชื่อถือแล้วก็ความมั่นใจกับประชาชน อย่างหน่วยงานปปช.เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เราให้ความไว้วางใจครับ ก็เลยตัดสินใจกับตัวน้องโต้งนะครับ ตัวนายเทพประธานเนี่ย เห็นว่าเราควรที่จะมา เรียกร้องความยุติธรรมในครั้งนี้เหตุที่เกิดซึ่งเราก็ต่อสู้มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นพนักงานสอบสวนจนมาถึง วันนี้ พนักงานสอบสวนส่งตัวไปที่สำนักงานอัยการนะครับ ส่งอัยการแล้ว แล้วก็นัดส่งฟ้องวันที่ 20 พฤศจิกายนเนี่ยฮะก็คงเป็นอีกทีที่เราจะได้ สิ่งที่จะทำก็คือ 1 ร้องเรียนขอความเป็นธรรมไปที่สำนักงานอัยการนะครับ ส่วนในวันนี้ ก็ ตัวน้องโต้งเองก็มีความประสงค์ที่จะมายื่นคำร้องปปช.เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมเพื่อที่ให้ตรวจสอบกล้อง ที่เราขอตรวจสอบไปแล้วแต่ไม่ได้ดูนะครับ